แล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับและท่านเป็นนักวิจัยในเครือข่ายสวรสด้วยสวัสดีครับคุณหมอยงครับ
สวัสดีครับคุณวิรศักดิ์แล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับคุณหมอยงครับสถานการณ์ของไวรัสตับอักเสบณปีนี้มันเบาบางมันน้อยลงกว่าเมื่ออดีตมากน้อยแค่ไหนไหมครับคุณหมอครับ
ครับนะฮะผมคงต้องเท้าความไปในอดีตเพื่อจะได้มาเปรียบเทียบได้
ครับ
ถ้าสมัยก่อนนู้นเนี่ยนะครับ ประมาณสัก 40-50 ปีมาแล้วเนี่ย
โอ้
ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นแหล่งระบาดของไวรัสตับอักเสบ นะจะเห็นว่ามะเร็งตับเนี่ยพบได้สูงมากๆเลยทั้งในเพศชายและก็เพศหญิง
ครับ อืมครับ
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากไวรัสตับอักเสบ B แล้วก็ไวรัสตับอักเสบ C นะครับทีนี้ทางด้านไวรัสตับอักเสบ B เนี่ยมีวัคซีนในการป้องกัน วัคซีนเนี่ยมีมาเกือบ40
อืม
ปีแล้ว
ครับ
ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศแรกๆนะครับที่นำวัคซีนเนี่ย มาใช้ป้องกัน นะครับเพราะเรารู้ว่าสมัยก่อนนี้เนี่ยการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับก็คือจากแม่สู่ลูก
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกันที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับก็คงหนีไม่พ้นคือการให้วัคซีนตั้งแต่แรกเกิด เพื่อตัดวงจรจากแม่สู่ลูกนี่ซะ นะครับเพื่อไม่ให้ไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยจากแม่เนี่ยมาติดสู่ลูก
อืม
เราเริ่มให้เป็นทางการจริงๆเนี่ยนะครับ เริ่มตั้งแต่ปี 1988 หรือ 2531 นะครับโดยเริ่มแผนนำร่องเนี่ยที่จังหวัดชลบุรีกับเชียงใหม่
ครับ
แล้วในปีนะครับ 2533 เราก็ขยายอีก 10 จังหวัดเป็น 12 จังหวัด แล้วมาให้กับทารกแรกเกิดทุกคนในปี 2535 หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ให้กันเรื่อยมา
อืม
เป็นที่ยอมรับของประชาชนนะครับคือเราเด็กเกิดมาเราให้เลย
ครับ
นะครับถ้าให้ยิ่งเร็วเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งป้องกันได้ดีเท่านั้น ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแรกๆนะครับแล้วประสบความสำเร็จมากในการให้วัคซีนในทารกแรกเกิด ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย แล้วบ้านเราเนี่ยก็ยังดีอีกอย่างนึงคือ ทารกส่วนใหญ่แล้วคลอดที่โรงพยาบาล
อืมใช่ครับ
น้อยมากเลยที่จะคลอดที่บ้าน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการให้วัคซีนในบ้านเราเนี่ยจึงประสบความสำเร็จอย่างดีมากพอเกิดมาปั๊บภายใน3ชั่วโมงนะค่าเฉลี่ยอยู่ที่3ชั่วโมงเนี่ยเราก็ให้วัคซีนกันแล้วถือเป็นแนวทางปฏิบัติ
อืม
เราได้ประเมินผลว่าผลการที่ให้วัคซีนไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยที่ให้มาตั้งแต่ 2531 เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ มันเป็นอย่างไรบ้าง เราจะเห็นได้เลยว่าในปี
ครับ
2557 2557 นะครับแล้ว 2567 เนี่ยนะครับเราได้ทำการประเมินของทั้งประเทศเลย โดยสุ่มตัวอย่างเนี่ยประมาณ
อืม
6,000 คน นะครับโดยในปีนี้เนี่ยนะครับปีที่ผ่านมา เราได้รับเงินทุนจากสวรสนะครับที่ให้ทำการศึกษาใน 4 จังหวัด ก็มี
ครับ
จังหวัดภาคเหนือก็ได้แก่อุตรดิตถ์ภาคกลางได้แก่อยุธยาตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้แก่บุรีรัมย์และภาคใต้ที่ตรัง รวมทั้งสิ้นเนี่ย 6,000 คนอายุตั้งแต่ 6 เดือนจนถึง 80 ปี นะครับเราพบว่าในเด็กต่ำกว่า 10 ปีเนี่ยนะครับเราตรวจไม่พบเลยไวรัสตับอักเสบบี หรือกล่าวได้ว่าไวรัสตับอักเสบบีในเด็กของเราเนี่ยที่ต่ำกว่า
อืมครับ
10 ปีเนี่ยนะครับน้อยกว่า 0.1% คือต่ำมากๆเลยนะครับซึ่งเป็นเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกเนี่ยที่วางไว้ว่าถ้าเราจะลดการถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกเป็นประสบผลสำเร็จเนี่ยในเด็กต่ำกว่า
อืม ฮะ
5 ปีจะต้องเป็นไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยน้อยกว่า 0.1% ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกแล้ว
ครับ
นะครับในภาพรวมเนี่ยของไวรัสตับอักเสบบีของกลุ่มทุกอายุ เมื่อรวมมาเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยสมัยก่อนนี้เนี่ยเรามี การติดเชื้อและเป็นพาหะไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละ 6 ถึง 8 ปัจจุบันเหลือเพียงร้อยละ
อืม
1.6 เท่านั้น
ครับ
ซึ่งก็แสดงให้เห็นนะฮะว่าลดลงอย่างมาก แล้วส่วนที่เหลืออยู่นี่นะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้ที่เกิดก่อน ที่เราจะให้วัคซีนคือพูดง่ายว่าเกิดก่อนปี
อ๋อ 31
2535 นั่นเอง
อ๋อครับ
นะครับ35 เราให้ทุกคนนะครับนะฮะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่เกิดภายหลัง 2535 เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะปลอดไวรัสตับอักเสบบีส่วนใหญ่นะฮะแต่ก็ยังมีติดอยู่บ้างแต่เล็กน้อยเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดอันหนึ่งก็คือว่าในปัจจุบันนี้โรคตับแข็งและมะเร็งตับ ซึ่งเมื่อก่อนสมัยผมจบใหม่ๆนี่นะครับผมบอกได้เลยว่าเราดูแลรักษาตับแข็งกับมะเร็งตับนี่เยอะมากๆในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
โรคนี้ได้ลดน้อยลงไปอย่างมากหลายเท่าตัว นะครับ
อืมฮะ
เมื่อมันลดลงแบบนี้เนี่ยค่ารักษาพยาบาลค่าอะไรต่างๆของเราเนี่ยก็ประหยัดลงแบบมโหฬาร นะครับนะเพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าวัคซีนไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยเป็นวัคซีนตัวหนึ่งที่สามารถป้องกันมะเร็ง
ครับ
ได้เป็นอย่างดียิ่งถือว่าเป็นวัคซีนตัวแรกเลยที่เป็นใช้ ในการป้องกันมะเร็งตับ นะครับ
อืม
แล้วก็ประเทศเราเนี่ยก็ประสบผลสำเร็จ นะครับทีนี้เป้าหมายขององค์การอนามัยโลกเนี่ยนะครับต้องการที่จะกวาดล้าง ไวรัสตับอักเสบเนี่ยให้หมดไป หรือเหลือน้อยที่สุดเนี่ยนะครับในปี 2573 นะครับหรือ
73 ครับ
2030 นั่นเองนะครับ นะก็เหลือเวลาอีก5 ปี นะครับประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ เราต้องรณรงค์ตอนนี้เนี่ยนะครับต้องเร่งละรณรงค์เพราะเหลือเวลาแค่5ปีเท่านั้น
อืม
โดยเฉพาะไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยเราจะต้องเก็บกวาด นะครับพวกที่ยังเป็นพาหะไวรัสตับอักเสบบี
ครับ
โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุเกิน35ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ จะต้องทุกคนจะต้องได้รับการตรวจกรองไวรัสตับอักเสบ
อืม
นะครับ ทุกคนจะต้องตรวจ นะแล้วถ้ารู้ว่าใครมีไวรัสตับอักเสบ นะโดยเฉพาะ B หรือ C เนี่ยนะครับก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการรักษา เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดมะเร็งตับ
ครับ
โดยเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกบอกว่า ประชากรทุกคนต้องได้ตรวจกรองไวรัสตับอักเสบ B และ C อย่างน้อย 1ครั้งในชีวิต
อืม ครับ
นะครับแล้วถ้าผู้ที่รู้ว่าเป็นไวรัสตับอักเสบ
อ่ะ
B หรือ C จะต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาให้ได้อย่างน้อย80%นะฮะ
อืม
โดยมีเป้าหมายว่าในปี 2030 หรือ 73 เนี่ยนะครับ โรคตับแข็งหรือมะเร็งตับ การตายจากโรค2โรคนี้เนี่ยนะครับจะต้องลดลงให้ได้อย่างน้อย 65% นะครับจึงเป็นที่มาของการที่เราจะต้องประเมิน
โอ้ อ่ะ
นะครับว่าถึงปีนี้เราเหลือเท่าไหร่ นะครับแล้วในปี
อ่ะ
2573 เนี่ยเราจะเหลือเท่าไหร่ การตายจะเป็นอย่างไรจากโรคนี้จะต้องลดลงตามเป้าหมายขององค์การอนามัยโลก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ทำแล้วเนี่ยนะครับเราก็พบว่าประเทศไทยเราเนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ
ในระบบสาธารณสุขของเราเนี่ย นะครับสามารถป้องกันทั้งไวรัสตับอักเสบ B และไวรัสตับอักเสบ
อืม
C เนี่ยได้อย่างดีมาก ไวรัสตับอักเสบ
ครับ
C เนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราพบประมาณ 2% นะครับแล้วมันก็ลดลงมาเรื่อยๆนะจากมาตรการในการตรวจกรองเลือดมาตรการในการที่ใช้เข็มฉีดยาไม่ใช้ร่วมกันนะแล้วก็ในพวกยาเสพติดนะชนิดฉีดแล้วก็บอกว่าจะต้องเปลี่ยนเข็มนะอย่าใช้เข็มเดียวกันหลายๆคน
ครับ
นะครับรวมทั้งนะครับกลุ่มเสี่ยงต่างๆนี่นะครับ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยไวรัสตับอักเสบซีจาก 2% ขณะนี้เนี่ยนะครับในภาพรวมของทั้งประเทศเนี่ยเหลือที่อยู่ 0.56% นะครับ
โอ้
แต่มันลดลงอย่างมาก
อ่ะ ใช่ครับ
นะทีนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของเราแล้วว่าใครก็ตามที่มีไวรัสตับอักเสบซีอยู่ จะต้องเข้าสู่กระบวนการรักษา
อืม
ไวรัสตับอักเสบซีเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่ง
อ่ะ
คือรักษาหายขาดได้ถึงร้อยละ 96-97% เรามีโครงการรูปแบบจังหวัดเพชรบูรณ์
โอ้
นะครับเพชรบูรณ์เนี่ยเราตรวจกรองทั้งจังหวัดเนี่ยเกือบในอายุที่เกิน35ปีเนี่ยนะครับ
ครับ
เราตรวจกรองแล้วเนี่ยมากกว่า 80% นะครับเกือบ
อืม
90% นะครับ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วตามเป้าหมายเลยก็คือประมาณ 80%
ครับ
นะครับแล้วเราก็เห็นเลยว่าเรารักษาของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยไวรัสตับอักเสบซีเนี่ยหายขาดถึง96%
ฮะ
เพราะฉะนั้นจังหวัดเพชรบูรณ์จะเป็นจังหวัดแรกที่เรากวาดล้างไวรัสตับอักเสบซีได้สำเร็จตามเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกเนี่ยนะครับในปี
ครับ อืม
2573 ผมมั่นใจว่าเราทำได้แน่นะครับโดยใช้เพชรบูรณ์เป็นจังหวัดตัวอย่างของประเทศไทย
ครับ ฮะ ครับ
แล้วจังหวัดอื่นเนี่ยนะครับจะต้องทำตาม
อืม
นะครับโดยการที่จะเร่งตรวจกรองเร่งขบวนการต่างๆเข้ามาสู่การรักษาให้ได้เร็วที่สุด
อืม
นะครับถ้าเปรียบเทียบไวรัสตับอักเสบซีกับโรค HIV หรืออะไรแล้วเนี่ย
อืม
ไวรัสตับอักเสบซีดีกว่าเยอะเพราะมันรักษาหายขาด
ครับ
ด้วยการกินยาแค่เพียง12สัปดาห์เท่านั้น นะครับ
อืม
แล้วหายทั้ง 96% ส่วนที่ไม่หายอีก 4% เนี่ยนะครับเรากำลังวางมาตรการว่าจะเพิ่มยาอย่างไรจะรักษาไปนานแค่ไหนนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยหายขาด นะครับ
อืมครับ
แล้วถ้าหายขาดจริงๆเนี่ย 2,573 ก็จะหมดจากประเทศไทย นะครับ
อืมฮะ
ส่วนไวรัสตับอักเสบ A นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราเห็นคนตัวเหลืองตาเหลืองที่เราเรียกว่าไวรัสลงตับ นะถ้าใครรุ่นก่อนเนี่ยจะเคยคงได้ยินนะว่าไวรัสลงตับเกิดดีซ่านขึ้นมา
อืมครับ อ่ะใช่
ปัจจุบันเนี่ยสาธารณสุขเราดีมาก
ครับ
นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รู้ว่าคุณวีรศักดิ์เคยกินน้ำจากขันไหมฮะ
เออเคยทันฮะ <laughs> ผมก็
ทันนะฮะ
อายุเยอะแล้ว50กว่าแล้ว
นะครับถ้าคนรุ่นก่อนเนี่ยจะกินน้ำจากขัน
อ่า อ่า
สมัยนี้เคยกินไหมฮะจากขัน
ไม่มีแล้วฮะคุณหมอ
สมัยนี้เนี่ยเรากินถือกันคนละขวด
ใช
เราแทบจะไม่ได้กินนะเพราะฉะนั้นไอ้สุขาอนามัยอันนี้เนี่ยนะครับเป็นการป้องกันไวรัสตับอักเสบเอที่ดีมาก
่ อืมครับ
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้โอ้โหการกินอยู่ของเราดีขึ้นมาก ไวรัสตับอักเสบเอเราเนี่ยลดน้อยลงทั้งที่ไวรัสตับอักเสบเอเนี่ยมีวัคซีน
อืม
แต่เนื่องจากวัคซีนเนี่ยมันแพง นะครับเราก็ไม่ได้รณรงค์ให้ฉีดวัคซีน
ครับ
แต่ถ้าประเทศเรามีสตางค์ นะครับผมเห็นด้วยนะฮะว่าเด็กทุกคนนะครับควรจะได้รับวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบเอด้วย ถ้าไม่งั้นเนี่ยวันดีคืนดีอาจจะเกิดการระบาดได้
อืม คุณหมอไม่ฉีดรวมไปใน
จากการศึก
ABC พร้อมกันเลยอย่างเราคัดกรองตอนไวรัสตับอักเสบ B แล้วเนี่ยทำไมเราไม่เอารวมกันไปเลยเหรอฮะคุณหมอ
ใจเนี่ยเราอยากให้ฉีด
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
แต่สปสช.เนี่ยคงบอกว่าไม่มีสตังค์
อ๋อครับ
นะครับปัญหามันอยู่ที่ไม่มีสตังค์
อืม
นะครับ
อืมครับ
ถ้าฉีดได้เนี่ยจะ perfect ที่สุดจะสมบูรณ์ที่สุดในการที่จะควบคุมโรค
อืม
นะครับ
ฮะ
แต่เนื่องจากมีวัคซีนก็จริง
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยวัคซีนเนี่ยเอามาใช้ในกลุ่มที่ สมัครใจ ที่จะมาฉีดเองโดยเสียสตังค์เอง
อืม ครับ
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ได้ให้ฉีดให้กับฟรีทุกคน
อืม
แต่ใจผมเนี่ยนะครับคุณวิรศักดิ์ช่วยรณรงค์หน่อยสิฮะ ช่วยเอาให้เอาไวรัสตับอักเสบเอเนี่ยเอามาฉีดทั้งที่เป็นวัคซีนที่ปลอดภัย
ครับ ได้
และวัคซีนตัวนี้รู้จักกันมาตั้งแต่
ครับ
มากกว่า30ปี
อืมฮะ
ฉีดกันมาแล้วกว่า30ปี นะครับแต่สาเหตุก็คือว่า ผมก็พูดได้คำเดียวคือว่าไม่มีสตังค์
อืม
นะครับนะฮะจริงๆประเทศเรามีหรือไม่มีผมไม่รู้
ครับ
นะครับคุณประศักดิ์ก็ลองดูกันว่ามีหรือไม่มีนะครับ
อ่า อ่า
ว่าถ้าว่ากันจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ใช้เงินไม่เยอะนะฮะถ้าว่าเอาจริงนะฮะ
อืม
อาจจะน้อยกว่าไอ้แจก10,000 บาทอีก นะครับนะฮะ โอเค
พอดีผมเห็นมันแบบคือเมื่อก่อนเราจะแบบ
นะครับ
ไอ้กรนคอตีบบาดทะยักเอาอย่างฉีดรวมเหมาอย่างนั้นได้ถูกไหมอันนี้เอ๊ะทำไม
นั่นโอเค ถูกต้อง
ในเมื่อเราคัดกรองฉีด B แล้วทำไมเราไม่ฉีด A เข้าไปพร้อมกันด้วย C เนี่ยเป็นแล้วยังมียาในการรักษาหายถึง90เกือบ 100%แล้วเนี่ยถูกไหมฮะ
ละ ครับครับ
A กับ
ครับ
B เนี่ยเมื่อฉีด B แล้วเอา
ต้อง
A ไปอีกหน่อยมันไม่ดีกว่าหรอคุณหมออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ตอน
ในมุมของคน
ครับดีดีดี
ที่ฟังเนี่ยฮะ
นะครับ ครับดีมากๆเลยเพราะฉะนั้น A ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะฉีดอยู่ในเมือง
อ่า อ๋อครับ
นะครับจะฉีดอยู่ในเมืองกับคนที่มีสตังค์ นะครับที่สามารถที่จะไปจ่ายเองได้
อืม
นะก็จะฉีดเยอะเหมือนเยอะพอสมควรเหมือนกัน นะครับนะฮะลูกหลานต่างๆเนี่ยผมเชื่อและลูกหลานคุณวิทยาศักดิ์เนี่ยก็ได้ฉีดตับอักเสบเอ
อืม ครับ อ่า
นะครับแต่ในฐานะของชาวบ้านทั่วไปเนี่ยไม่ได้ฉีด นะครับแต่เนื่องจากสาธารณสุขเราดีขึ้น
อืม
นะครับเราเลยเห็นโรคนี้เนี่ยไม่เด่นชัด
ครับ อืม
นะครับแต่ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งวัคซีนตัวนี้จะต้องถูกนำมาฉีด
ฮะ
นะครับนะฮะเพราะว่ามันเป็นวัคซีนที่ปลอดภัยมากๆเป็นเชื้อตายและใช้กันมาแล้วกว่า30ปี
ครับ
นะครับแต่ขณะนี้อุปสรรคอยู่อย่างเดียวคือ ไม่มีสตังค์
ไม่มีไม่ <laughs> อ่ะคุณหมอ
นะครับนะฮะ
ฮะสุดท้ายแล้วครับเราอย่างการนโยบายของเราอย่างเราเห็นแล้วแหละในส่วนของผลการวิจัยในการรณรงค์อะไรต่างๆตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาอันนี้เราต่อยอดในการที่จะออกเป็นนโยบายในการควบคุมโรคป้องกันโรคต่อไปเราแนะนำเสนอแนะไงดีครับคุณหมอครับ
ครับ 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 ครับคือแน่นอนวัคซีนก็คงต้องฉีดต่อไป
ครับ
ในเด็กทารกแรกเกิด forever เลยเด็กเกิดมาฉีดเกิดมาฉีดนะครับเพื่อให้มีภูมิป้องกันอันนี้เป็นนโยบายที่จำเป็นเร่งด่วน
ครับ อืม
แล้วนโยบายต่อมาที่จะต้องทำคือตรวจกรองทุกคนให้ได้
อืมครับ
นะถ้าบอกตรวจกรองทุกคนให้ได้ถ้าเอาจริงๆเนี่ยนะฮะ60ล้านคนนะฮะ60กว่าล้านคนนะฮะ
อืม
นะครับโอเคตอนนี้ไล่จาก ผู้ใหญ่สูงอายุไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับพอมาถึง35ปีจะต้องลดลงมาให้ได้ถึง18ปี
อืม
นะครับ
อืมครับ
แล้วก็หลัง18ปีก็เอาลงมาเหลือ12ปี ถ้าทุกคนได้ตรวจกรองอย่างน้อย1ครั้งในชีวิต
ครับ
แล้วการตรวจกรองเดี๋ยวนี้ก็ง่ายมากฮะเหมือน ATK
ฮะ อ๋อ
นะครับ ก็คือเจาะเลือดปลายนิ้วใครเป็นเบาหวานก็คงรู้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ดูว่าเป็นชั้นตรีหรือชั้นโทชั้นตรีหรือชั้นโท ว่ามีขีดเดียวหรือ2ขีด
อืม
นะครับนะฮะถ้า2ขีดโอเคก็เข้าสู่การตรวจยืนยันแล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษา นโยบายอันนี้จะต้องเร่งรีบ
ครับ
นะครับแล้วเร่งรีบอีกอันหนึ่งก็คือว่าใครที่2ขีด
อืม
นะครับเป็นชั้นโทแล้วเนี่ยจะต้องเข้าสู่กระบวนการรักษา นะครับแล้วกระบวนการรักษาเนี่ยต้อง support ให้เขาให้หมด ทั้ง B และ C
ครับ
แล้วต้องเร่งด้วยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไม่เร่งเนี่ยมันก็จะไม่ถึง 2073 นะฮะมันก็จะไม่ ตรงตามเป้าหมาย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจกรองเท่าไหร่งานก็หนักเท่านั้นแล้วก็จะต้องมีคนเข้ามารักษามากเท่านั้น
อืม ครับฮะ
นะครับอันนี้เป็นอันหนึ่งที่ท้าทาย
ครับ
นะครับ
ครับ
ส่วน ไวรัสตับอักเสบ A เนี่ยผมคิดว่าแน่นอนนะครับนโยบายจะต้องวางแผนแล้วว่าปีไหนจะเอาวัคซีน A เข้ามาได้
อ่า อืม
นะครับ
อ่า
มันคงจะต้องมีเป้าหมายนะครับจะต้องมีเป้าหมายนะฮะว่า
เราจะได้ฉีด
ปีหน้าปีต่อไปหรืออีก10ปีหรืออีก20ปี
อ่า
นะครับก็ว่ากันมาเลยนะครับที่จะต้องเอาเข้ามาฉีด
ครับ คุณหมอ ฮะ
ครับ
หมดเวลาแล้วครับคุณหมอครับขอบพระคุณมากเลยครับหวังว่า
ครับ
สิ่งที่เราคุยกันเนี่ยจะดังไปถึงเขาจะได้ฉีดวัคซีน A หาเงินมาให้ได้ตรงนี้นะครับคุณหมอครับขอบพระคุณมากครับเพื่อสุขภาพของคนไทยครับคุณหมอครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ